การเมืองไทยในเวลานี้นะคะนับได้ว่ามาถึงจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกนั้นได้กระทำการรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะในครั้งนี้ได้มีการให้เหตุผลเกี่ยวกับการที่จะต้องการแก้ไขวิกฤตของบ้านเมืองรวมไปถึงในส่วนที่ต้องการจะดูแลควบคุมยับยั้งไม่ให้มีการใช้อาวุธสงครามในการกระทำกับประชาชนค่ะแต่ว่าเหตุผลเหล่านี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะถึงการดำเนินการในครั้งนี้ว่าดำเนินไปด้วยความรอบคอบและรอบด้านติดตามจากคุณดวงทิพย์ยิ่มพบค่ะ
นอกจากแนวโน้มของสถานการณ์บ้านเมืองที่ถูกประเมินว่าอาจมีการใช้อาวุธสงครามกับประชาชนผู้บริสุทธิ์และสถานการณ์ทางการเมืองที่ยังคงความขัดแย้งของบุคคลและกลุ่มบุคคลสองฝ่ายที่แม้จะพยายามพูดคุยเจรจาแล้วแต่ก็ไม่สามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้ จึงเป็นเหตุให้นำไปสู่จุดเปลี่ยนทางการเมืองไทยอีกครั้งด้วยเหตุความจำเป็นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกตัดสินใจประกาศเข้ายึดอำนาจ
นะเพราะฉะนั้นผมรับผิดชอบทุกประการ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเป็น เป็นคนที่เกิดในแผ่นดินนี้เป็นหนี้แผ่นดินนี้ นะครับ ก็จำเป็นต้องต้องเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้และผมใช้ สิ่งที่ผมทำในวันนี้ก็คือทำในงานด้านความมั่นคงเป็นหลักแต่มันมีความเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องในหลายมิติ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันก้าวล่วงไปอะไรตรงไหนกับใครบ้างในอำนาจใดบ้างผมก็ต้องขออภัย หน้าที่นี้ด้วยนะครับผมให้เกียรติกับทุกท่านเสมอมา
ท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก่อนหน้านี้พยายามส่งสัญญาณให้ทุกฝ่ายร่วมพูดคุยอย่างสันติ และกองทัพวางบทบาทเป็นกลางทางการเมืองในฐานะกลไกของรัฐ แม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากมวลชนทุกฝ่ายทั้งฝ่ายที่เรียกร้องให้ทหารออกมาดำเนินการและฝ่ายต่อต้านที่ชี้ว่าปัญหาการเมืองต้องแก้ด้วยการเมืองเท่านั้น การยึดอำนาจในครั้งนี้อาจแตกต่างไปจากทุกครั้งเพราะกองทัพไม่ใช่คู่กรณีและไม่ได้ถูกแทรกแซงโดยตรงแต่ทำหน้าที่อยู่ตรงกลางของความขัดแย้งเพื่อมุ่งคืนความสงบในประเทศให้ได้โดยเร็ว ภายใต้การใช้อำนาจที่ทั้งเด็ดขาดและยืดหยุ่นในเวลาเดียวกันสะท้อนถึงบุคลิกและประสบการณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานับตั้งแต่การรับราชการทหารที่เติบโตมาจากกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์หรือทหารเสือราชินีและกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์จนขึ้นมาทำหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบกเป็นปีที่สี่ในขณะนี้ นอกจากทำหน้าที่หน่วยคุมกำลังรบมาโดยตลอดพลเอกประยุทธ์ยังผ่านช่วงเหตุการณ์ทางการเมืองต่างๆระหว่างการรับราชการทหาร ย้อนตั้งแต่ปัญหาทางการเมือง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เหตุการณ์เมษาฮาวายเหตุการณ์ยึดอำนาจของรสช.ปี สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ และคมช.ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนมาถึงการนำคณะคสช.
เพื่อใช้ในราชการของหน่วย
ยึดอำนาจในปัจจุบัน
ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังและอาวุธโดยเด็ดขาด
การเข้าควบคุมอำนาจของคสช.เป็นอีกหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยที่ผ่านกระบวนการวางแผนอย่างรอบคอบรัดกุมและใส่มาตรการทางกฎหมายดำเนินการกับทุกกลุ่มโดยไม่เลือกปฏิบัติแต่ระมัดระวังไม่ให้เกิดการปะทะระหว่างมวลชนขณะเดียวกันก็เตรียมมาตรการรองรับกลุ่มต่อต้านและการสะสมอาวุธสงครามจึงเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของคสช.ในการติดตามสอบสวนขยายผลการจับกลุ่มอาวุธสงคราม นับตั้งแต่การตัดสินใจใช้พระราชบัญญัติกฎอัยการศึกคลี่คลายสถานการณ์จนมาสู่การเข้ายึดอำนาจ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาอาจสอดคล้องกับสัญญาณจากผู้บัญชาการทหารบกที่ออกมาระบุก่อนหน้านี้ว่าหากให้ทหารออกมาดำเนินการแล้วจะไม่กลับจะเสร็จสิ้นภารกิจ และนับจากนี้ช่วงเวลาการเข้าควบคุมอำนาจของทหารจะนานแค่ไหนคงต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่อไป รวมไปถึงความร่วมมือของทุกฝ่ายในการหาทางออกประเทศ ดวงทิพย์เยี่ยมพบ Thai PBS รายงาน